นี่เราบริษัท ตั้งกันนี่
บริษัทนะครับ
ชื่อว่าบริษัท
สาม
โบก
โขกข้างฝา
แต่ชื่อบริษัทกับคุณหูกันดี
MV ตอนนี้เราก็จะสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราอยากให้ทุกคน มา
อยากเป็นเอาไปว่า ไม่อยากให้ทุกคนท้อแท้ในชีวิต
ใช่ครับผม
อยากเราเกิดมาเราต้องสู้ต่อไป
ต้องเดินต่อไป
อุปสรรคมันเป็นแค่แบบฝึกหัดให้เราได้ทดสอบกำลังใจเท่านั้น
ต้องพูดดีมากเลยครับ
สุดท้ายเราอยากให้ทุกคนนะอย่าท้อแท้ อย่าสิ้นหวัง อย่าหมดกำลังใจขอให้ทุกคน ยกมือขึ้นมาครับกำมือ
ท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกันยกมือครับ เราจะเป็นกำลังใจให้แก่กันครับ นับ 1 2 3เลยครับ
ทำพร้อมกันเลย ขอให้ทุกคน
สู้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 เฮ้ยนักสู้พันข้าวเหนียวสู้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 เฮ้ยนักสู้พลังข้าวเหนียว
อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนนะครับ สามโบกโขกข้างฝา เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน ของแท้ต้องมีสติกเกอร์สามโบกติดอยู่ขอบแผ่นซีดี
Okay. Yeah.